สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนวัดอินทบูรพา สวัสดีครับ โรงเรียนวัดอินทบูรพา ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ บ้านกะนัง ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน นางจินตนา สุขสำราญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอินทบูรพา โรงเรียนวัดอินทบูรพา เข้าร่วมโครงการวิถีพุทธ เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำเนินงานตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม
โครงการศีลฟอกกาย ธรรมะฟอกจิต มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเข้าวัดและฝึกสวดมนต์แปล เกิดความเข้าใจในบทสวด ผู้ปกครองและนักเรียนเห็นความสำคัญของการเข้าร่วมกิจกรรม และได้มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาผ่านพิธีกรรมทางศาสนา สร้างให้เป็นบุคคลมีจิตสาธารณะ เป็นผู้ที่เสียสละและมีความรับผิดชอบ เพื่อเป็นการสร้างนิสัยที่ดีได้รู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันผ่านกิจกรรมดังนี้
กิจกรรมวันพระอาสาพาทำดี ในทุกๆเดือนทางโรงเรียนวัดอินทบูรพา จะจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเดือนละหนึ่งครั้ง โดยจะประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนโดยรอบได้รับทราบและได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ศาสนพิธี การปฏิบัติธรรม และนำหลักธรรมมาปรับใช้ในชีวิต เกิดศรัทธาต่อคุณพระรัตนตรัย และปฏิบัติตนตามแนวทางวิถีพุทธอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการทำจิตอาสาพัฒนาความสะอาดของวัด ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมได้ด้วยหัวใจอาสา
กิจกรรมสวดมนต์ด้วยหัวใจสงบได้ด้วยหลักธรรม ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ และถือว่าวันศุกร์เป็นวันพระประจำโรงเรียน เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้ฝึกสวดมนต์แปล เกิดความเข้าใจในบทสวดนั้น เป็นการสร้างนิสัยที่ดี ให้นักเรียนได้รู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัติ ใช้ในชีวิตประจำวัน เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ส่งผลให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
โครงการแยกให้เป็น ทิ้งให้ถูก ปลูกต้นกล้าความดีวิถีพุทธ ตรงกับอัตลักษณ์ด้านกายภาพ ข้อที่ ห้า มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น จากพฤติกรรมความมักง่าย ทิ้งขยะไม่เป็นที่ เป็นทาง ส่งผลให้โรงเรียนไม่สะอาด มีขยะเกลื่อนกลาดไม่น่าอยู่ จึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาขยะ สามารถแยกประเภทของขยะได้ ส่งผลให้โรงเรียนสะอาด น่าอยู่ โดยมีกิจกรรมย่อยอยู่ สาม กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมสองมือน้อย ๆ คอยดูแล คือ นักเรียนทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบของแต่ละชั้น สอง กิจกรรมตาวิเศษเห็นนะ คือ สภานักเรียนแต่งตั้งคณะทำงานคอยตรวจสอบความสะอาดของแต่ละพื้นที่ สาม กิจกรรมขยะแลกยิ้ม คือการจัดการขยะตั้งแต่ในห้องเรียนจะเป็นการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง มีการมอบรางวัลให้กับพื้นที่ที่ดูแลรักษาความสะอาด ดีเยี่ยม ประจำสัปดาห์ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน โครงการเสริมสร้างความรู้หลักชาวพุทธ สู่การพัฒนาผู้เรียน ตรงกับอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ ด้านการเรียนการสอน ข้อที่ ห้า ครู ผู้บริหาร และนักเรียนทุกคน เข้าค่ายปฏิบัติธรรม อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ความรู้เรื่องคุณธรรมจริยธรรม สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ให้นักเรียนได้น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างถูกต้อง เป็นการส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมและรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบัน และตระหนักในการสร้างสุขภาวะทางจิต ทางสังคม โดยใช้หลักธรรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต